สวัสดีครับ จูเนียร์เราะริมรั้วครับ
ครับ
อันนี้ครับตรงนี้
ครับ สวัสดีครับ ผมกายครับ อะไรชื่ออะไร
เลาะริมรั้วเลาะริมรั้ว
ล้อริมรั้วครับ ครับ
เฮ้ย
ครับ แต่เลาะริมรั้วครับผม สวัสดีครับรายการของเรานะ เป็นรายการที่แบบว่า ต้องให้เหนี่ยครับเหนี่ยต้องพูดครับ ผมไม่ค่อยรู้เรื่องครับ ซูมมาซูมมาซูมมา เยี่ยมมึงเดินเข้ามาดิมึงเดินเข้ามาดิ เฮ้ยมันซูมไม่ชัดไอ้เหี้ย
ก็มันเป็นพวกประเภท กากๆเหี้ยๆนูบๆประมาณเนี้ยครับ ไปแกล้งชาวบ้านเขากำลังทำความดีอยู่เงี้ย ไม่อยากจะพูดครับ เดี๋ยวต้องติดตามครับเดี๋ยวต้องคอยดูครับ ความเหี้ยของพวกเรา
นี่ก็เป็นแค่ trailer นิดๆนะฮะ เราจะออก part มาให้ดูฮะ
เฮ้ยกูไปพลาดตรงนั้นเหรอต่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 อ
ฮะ ให้กูต่อใช่ไหมฮะ
เออ
อ๋อครับครับ เพราะพวกเราสามคนได้ฮะรายการเราะริมรั้ววาไรตี้ฮะ
ครับ ขอสอบถามครับสอบถามว่ามีอะไรบ้าง สอบถามเกี่ยวกับชีวิตประจำวัน
นี่มีมาถามพวกกูดีกว่าครับ ครับ
ว่า
กดไปครับ
คัดได้แล้วครับเนี่ย